สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาดูกับช่องติดเหลืองไงไม่ใช่ดิ
เฮ้ยไม่ใช่อย่าโกหกเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่
วันนี้จะเอ่อเปิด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 เรามีสมาชิกงัวมาใหม่นะฮะไปละ
พูดผิด จ้ะ
ไปไปไป
ออกอีสานนะสู
แมนเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยสีฟ้าฟ้าติด กล้องไม่ค่อยดี
เราได้มาอีกสองตัวใช่ไหมทีม
ตรงๆหน่อยนะตากล้อง
โอเค ตรงนี้เลย อ่ะคนยางไฟออกไปข้างหน้าจังหน่อย
เออ เออ
เออเออ นะครับย่างย่างไปนะฮะ ให้เราย่างไปนะฮะ
เฮ้ยมันกระตุกหน่อยไหม
ไม่ไม่กระตุก นะเอ๊ะไฟแจ้งมากแม่
พี่เดียพี่เดียเมื่อกี้ไอ้สั่งเดินตามวัวจะเข้าคอกแล้ว
แน่ ได้มาไหมจักตัว
สอง
ได้สอง
ยาทอง
ทั้งหมดมีสี่ตัวนะ
ตาเปิ้ล
มันติดยากแม่
ตัวแรกตัวเนี้ยอีกที่เนี่ย
ในห้องนี้มีสี่ตัวเพราะ องค์ตอนนี้มีสองตัวตรงนู้นก็มีสองตัวเลย มีอ้อยมันก็จะเป็น
ห้างมันอยู่ไหนบ้างห้าง
คือตรงนั้นเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ใช่น้ำทีมหรือเปล่าโออิชิ
ชนชนชนกันแน่
โออิชิ
มีทั้งหมดเออมีตัวเล็กด้วยนะฮะก็จะเป็นห้าตัวนะ
มันแม่เห็นบางกันได้ไหม
เหมือนกับต่อยมวยกันเลย
ดูแม่ทั้งสองตัวดิ ลูกอะใส่เดียว <laughs> ลูกเข้าไปใส่เดียวดูแม่ดูแม่ หางแม่นะครับ ยืนอยู่เฉยๆ ทางลูกไม่คิดอะไรเอาแต่ชน
โปรเจกต้า ชื่ออะไรครับนี่ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
มันมี
มึงชื่อว่าหยัง
ไม่อยากเดินตื่นได้
มา เดี๋ยวเราพาไปดูเอ่อ ที่กินหญ้าของวัวนะฮะ นี่ครับหางหญ้า เอ้ยรังหญ้าที่ใส่หญ้านะครับ นี่ครับ หนึ่งตรงนะฮะ นี่ มาครับที่สองนี่คืออินทผลัมนะครับ ที่สองคือต้นไผ่นี่นะครับที่ว่ามีแสงสีนะฮะ ก็จะมาด้านตรงนี้แต่ตอนนี้มันมีไม้มากองตรงนี้แล้วนะ แล้วก็ข้างล่างต้นไผ่ตรงนู้นนะครับก็ จะ ทำเอ่อมุมดีๆให้มัน แบบไปล่ามได้นะ
แม่แม่แม่ต้องเที่ยวข้างในแม่บ่บ่ฟังเสียงมันไม่บอก
ปิดไฟ
เจ็บเจ็บ
ไป
เอามันก็สั
กระโดงแตกว่ะ
ชนอย่างเดียวเลยเนาะน้ำอ้อยเอ้ย
ต้องชนต้อง แหลกเอาชีวิต
แสแรงต่ำ บัง
มาชวนชีวิตนะ
เศร้าอ้อยแล้ว อืม เออมันขาวเหรอ
น้ำขาวน้ำขาว
น้ำอ้อย
โอ้เขา
น้ำขาว
น้ำอ้อย
มันบ่มีง้อผัวแล้ว นั่นน่ะพูดน่ะ ว้า
ตัวหาไหนกับบ่ยอมเด้
จะเต้นจะเต้นผีย่างกลับบ่
ขึ้นรถดูครับ
พาไปช่างแต่เต้นไม่ดู
เที่ยงเด้อไปส่งตา
ไอ้ขี่รถเป็นอยู่บ่
เอาอีกบ่พ่อสปอนเซอร์เอาอีกบ่ อันนี้ตา
อือถือเอารถ
เขาจะขังตัดเธอไว้ในนี้
ไว้ให้ตา
พัดตาเราหิวน้ำครับ
ลุงเขาจะไปบ้าน
แม่น้ำทุ่มมาแม่
สปอนเซอร์ให้ให้ตา
น้ำทุ่มไหมนี่บ่
เออ
มา
เอาไปเที่ยงกินนะให้เที่ยงกินนะ
เทียมจบยัง จบยัง มา เอาไหนครับตากล้องไง
กินไหม
จบคลิปครับ จบคลิปครับจบคลิป
พี่